กราบสวัสดีท่านอาจารย์ดร.โรจน์แล้วก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ชื่อนางวัณณิตาภูแช่มโชติ รหัส 660153 ที่สามารถยกระดับจิตใจขึ้นมาได้นะคะ เริ่มต้นจากความกังวลนะคะ กังวลว่าอุ๊ย เราจะ ตกจากสภาวะความเป็นพระโสดาบันไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องทำงานหาเลี้ยงชีพเนี่ย มีบางครั้งที่เราพลั้งเผลอทำให้ศีลของเราเนี่ย ไม่ถึงกับขาดแต่ความรู้สึกศีลเราทะลุนะศีลเราเป็นสีเทานะไม่กระจ่างแล้วนะศีลเราตอนเนี้ยด้วยความพลาดพลั้งของเราไม่เจตนาในศีลเราค่อนข้างจะเป็นสีเทาแล้วนะ เกิดความกังวลใจ ว่าอุ้ยแล้วแบบนี้สภาวะความเป็นพระโสดาบันของเราจะหลุดไหม กุ้มใจอยู่เป็นร่วม10 วันก็เลยมาใช้ปัญญา อ้อ ถ้าอยากให้รู้ ก็คือหนึ่ง ถ้าเราสามารถก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเป็น สู่ขั้นพระสกิทาคา ก็แสดงว่าความเป็นพระอริยะของเรายังอยู่ เราก้าวขึ้นมาได้ก็แสดงว่าเราไม่ได้หล่น เรา ก็เลยมาคิดว่าแล้วเราจะทำยังไง ให้เราสามารถยกจิตยกใจขึ้นมาได้ ก็มามองจิตตัวเองเอ๊ะปกติจิตเราเนี่ยถ้าเราจะบอกจะสอนจิตเราเองนี่ทำยังไงเนาะ ก็เลยสำรวจจิตตัวเองอ๋อจิตเราเนี่ยถ้าจะรวมลงได้นะต้องนึกถึงความตาย เพราะว่าเราเป็นคนป่วยน้องป่วยเป็นมะเร็งค่ะครึ่งซีกหนึ่งก็มีแต่ตัด หน้าอกตัดไปแล้วข้างหนึ่งซีกซ้ายก็มีแต่รอยเย็บแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โรงพยาบาลเห็นคนป่วยเห็นคนเจ็บเห็นคนตายตามถนนเห็นบ่อย ก็เลยรู้สึกจิตเรามันทุกครั้งเวลาเราเห็นเนี่ยจิตเราจะปลงได้ง่ายเราก็เลยแบบ ถ้าเราจะยกจิตยกใจขึ้นเราของเราขึ้นมานะมันจะต้องเป็นมรณานุสติ แล้วก็วางใจไว้ตรงนี้อะไรก็ช่างมันเถอะขาดทุนมั่งได้กำไรน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร ถ้าเรายังสามารถรักษาสภาวะพระโสดาบันไว้ได้ก็ยอมขาดทุนหน่อยยอมได้กำลังน้อยหน่อยแล้วเดี๋ยวไม่ถึง100 ปีก็ตายละทั้งเขาทั้งเรา จิตมันก็ค่อย รวมลงอ่อนลงเย็นลงเบาลง หลังจากที่จิตค่อยๆเย็นลงเย็นลงเบาลงเนี่ย ก็รู้สึกว่าเห็นภาพหลวงพ่อนะเห็นหลวงพ่อกำลังเห็นหลวงพ่อครึ่งองค์ท่านยกนิ้วชี้ขึ้นมาเหมือนกับว่า จุจุตรงริมฝีปากยกนิ้วชี้ขึ้นมาตรงริมฝีปากเหมือนว่าจุจุอะไรอย่าเอ็ด จุจุอะไรอย่ากังวลใจนะอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยแปลกใจที่เห็นหลวงพ่อในแบบนี้เพราะว่าด้วยอุปนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนร่าเริง ยิ้มง่ายสนุกสนานพอเห็นรูปหลวงพ่อยกนิ้วชี้ขึ้นมาจุปากประมาณสักอาทิตย์นึง ก็เหมือนก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อบอกว่า ทำไปวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มันก็ได้โอ้เราก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาซึ่งภาพที่จะเห็นน่ะจะเป็นเรื่องของจริงหรือของปลอมก็ช่างเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงหลวงพ่อหรือเสียงเทวดาเสียงใครก็ช่างเราก็คิดว่าเป็นเสียงหลวงพ่อเป็นรูปหลวงพ่อเพราะในมาในนามของหลวงพ่อเราก็คิดว่าเป็นหลวงพ่อแล้วกัน ก็พอวางกำลังใจลงตรงเนี้ยตรงที่ความตายเนี่ย ก็จิตมันก็รวมลงเบาลงก็ไม่นานช่วงค่ำๆคุณครูประจำห้องก็โทรมาบอกว่ารู้ไหมได้เลื่อนขั้นแล้วนะโอ้มีความสุขมากเลยดีใจมากๆดีใจมากกว่าตอนที่ได้เป็นพระโสดาบันตอนได้พระโสดาบันนะ เขาร้องห่มร้องไห้เห็นหลายๆท่านเราได้เราเฉยเลยโอ้ได้ถึงแล้วเหรออะไรเงี้ยอ๋อได้แล้วเหรอพระโสดาบันเอาทำได้แล้วนะแต่พอขึ้นพระสกิทาคาพอคุณครูโทรมาบอกว่า ยกระดับจิตได้แล้วนะดีใจมากเลยอุ้ยชัยโยเรารอดแล้วสภาวะพระอริยะของเรา ยังอยู่โอ้มั่นใจได้แล้วเงี้ยโอ้ ก็มีความรู้สึกว่า จิตนี่มันชุ่มชื่นขึ้นมาอีก ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เบื้องบน หลวงพ่อแล้วก็ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์คุณครูประจำชั้นแล้วก็กัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะเวลาเข้าเรียนในห้องฝึกอบรมครูนี่ก็ ได้ความรู้มาเยอะได้กำลังใจมาเยอะเลยค่ะ ก็ที่ฝึกมาก็ประมาณนี้แหละค่ะใช้เวลาประมาณ1 เดือนค่ะจากพระโสดาบันขึ้นพระสกิทาคามีขึ้นมาได้ด้วยการ ระลึกถึงมรณานุสติค่ะก็ มีเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ